ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นพื้นที่ปล่อยของสำหรับนักแสดงมิวสิคัลเก่งๆหลายๆคนมามาอยู่ในบนเวทีเดียวกันแล้วแต่ละคนมีโมเมนต์ให้ตัวเองได้ปล่อยของแบบแบบเต็มที่มากๆเลยนนเราไไอยากเน้นคอมเมดี้เราเอาคนที่สนุกมองกล้องนะครับ1นึสองซ้ตลก พยายามจะแอบต้องครังดังเมียวแล้วก็ร้องเพลงดีผมผมโชคดีมากนะที่ผมได้นักแสดงที่ดีมากๆทุกคนมีความสามารถที่เปี่ยมล้นมากฉันจจะยไว้ใช คุณจะได้รับรู้ถึงถึงความสนุกความตลกแม่นความซาบซึ้งและพลังนนลนในการที่แบบจะพาเราไปในคืนหนึ่งคืนในงานแต่งงานว่ามันโอ้โหมันจะมันจะไปได้ขนาดไหน เราเรียนรู้รักแตกันไปถึงวันสุดท้ายเราต้องเล่นดูันและกันฉันมีแต่หลายเพื่อนฉันดันอย่างเดียวไม่เคยได้ยินเลยนนเล่นใหญ่รัชดาไล